สวัสดีค่ะพี่น้องทุกๆ คนค่ะ ที่กำลังเบิ่งช่องจินตนา Channel อยู่ค่ะ พี่น้องสิทันบ่น้อค่ะ จะขัดข้องอีหยังกับโทรศัพท์กระดอกระเดือค่ะ พี่น้องเอ้ย เฮ็ดจั่งใดจะมีเงินซื้อใหม่ เลยนำนอยฮานอย วันที่ 6 กุมภาพันธ์ 2567 มาฝากพี่ฝากน้อง บ่ทันก็เบิ่งค่อนๆ สุดท้ายได้ดอกเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ขอโทษหลายๆ ค่ะ ลงให้แบบฟ้าวๆ ด่วนๆ นี่ ขอโทษเด้อค่ะ พ่อเสริฐที่ตั้งใจให้ลูกมา ลูกอะมันโหลดบ่ได้เนาะค่ะ ก็เลยช้าจักหน่อยหนึ่ง พยายามนั่งจิ้มนั่งเฮ็ดอยู่ค่ะพี่น้อง อยากให้พี่น้องได้เห็นตัวเลขที่ดีๆ ในมื้อนี้ ตัวเลขที่พ่อมั่นใจค่ะ ฮานอยมัดรวมเด้อค่ะ ฮานอยมัดรวมของพ่อเสริฐค่ะ เอา จินตนากะสิช้าเร็วกะดีกว่าบ่มาเนาะค่ะ ฮานอยมัดรวม พ่อให้มามื้อนี้ เด่น 6 รอง 9 กัน 5 แล้วก็หน่วย หลักหน่วยพ่อมี 7 มี 4 มี 0 มี 6 หลักหน่วย 7 4 0 6 ตัววินค่ะ ตัววินมี 8 กับ 9 วินกับหน่วยให้จับมาวินกันเองค่ะ จับวินใช้ด้วยกันกับตัวข้างบนที่เป็นหลักหน่วยเด้อค่ะ 8 กับ 9 นะคะ พี่น้อง จินตนาเอาเฮ็ดเครื่องหมายบวกสีแดงๆ ไว้ให้อยู่ค่ะ ก็คือจับวินเอา เพราะว่าสูตรของพ่อเป็นแบบนี้เนาะค่ะ แต่พ่อก็จับคู่ให้อยู่ กับจับคู่ให้สองตัวค่ะมื้อนี้ นอยรูดเลยค่ะ นอยรวมมัดไปเลย ตัวรูดก็คือ 8 กับ 9 ค่ะ ให้รูด 8 กับ 9 ค่ะพี่น้อง ว่า 8 กับ 9 สิมาบ่มื้อนี้ เพราะว่ามื้อวานก็มาคือกันค่ะ จั่งลาวสตาร์ก็บ่ผิดหวังค่ะ เอาค่ะ สองตัวที่พ่อจับให้ค่ะ 44 54 64 84 08 98 88 48 04 06 66 20 39 49 59 89 ค่ะ คุณผู้ชม แต่ถ้าพี่น้องบ่มักอยู่ในที่พ่อจับให้ ก็คือจินตนาบอกนั่นแหละค่ะ พ่อฝากมาว่าตัวรูดให้สังเกตตัวรูดไม่เคยหลุด หน่วยบวกวินจั่งซี้นะ บ่หลุดค่ะ คันพี่น้องจับเป็นเนาะค่ะ เฮ็ดบ่เป็นกะหัดจับใส่ลองเบิ่งค่ะพี่น้อง เทื่อฟลุกขึ้นมาเนาะ แนวมื้อนี้ก็บ่มีไผเห็นไผฮู้ค่ะว่ามันสิเข้าบ่เข้าเนาะค่ะพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดมาก็คือตามสูตรเพิ่น บางมื้อมันก็เข้า ก็เฮ็ดไปตามสูตรคือเก่าค่ะพี่น้อง เฮ็ดไปแล้วเพิ่นก็วิเคราะห์อิหยังออกมาดีๆ แล้ว มันควรจะเป็นทิศทางมาแบบใดแบบใด เพิ่นก็เลยจับคู่ให้ บางทีพ่อลาวก็มักตัวนั้นตัวนี้ไป ลาวก็เน้นไว้ให้ มันก็บ่เข้าตัวเน้นก็มีค่ะพี่น้อง ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเบิ่งค่ะ เพราะว่าแนวทางซื่อๆ ค่ะ บ่แม่นว่าจับมาให้เป๊ะๆ โลด ก็อยาก ในใจพ่อก็อยากให้เป๊ะเนาะค่ะ ก็มีผิดมีพลาดบ้าง ถ้าพลาดก็ขอโทษค่ะ ที่นำพี่น้องล่วงค่ะ แต่ถ้าถืกก็ดีใจนำค่ะพี่น้อง เพราะว่าพ่อก็ให้มาฟรีๆ ค่ะ บ่ได้อิหยังนำ ก็คือพ่อตั้งใจเฮ็ดมาด้วยใจมักด้วยใจห่วงพี่ห่วงน้องนำ แบ่งปันมาค่ะ เห็นพี่น้องเบิ่งของพ่อสี่คนห้าคนซี้ พ่อก็มีคนเบิ่งอยู่ตัวนี้ คนสนใจอยู่ตัวนี้ อยากได้ พ่อก็แบ่งปันมาค่ะพี่น้อง เอาค่ะ ตัวที่พ่อเน้นให้ก็คือ 54 88 48 แล้วก็ 06 66 แล้วก็ 20 เน้น 06 กับ 66 ค่ะพี่น้อง ค่ะ ผู้ที่ติดตามจินตนา Channel แล้วก็ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ ขอบคุณ ขอบพระคุณอย่างงามค่ะ กราบที่ตักอย่างสวยงามเลยค่ะ แล้วก็คนที่ยังบ่ได้กดติดตาม ถ้าเข้ามาได้เห็นคลิปนี้เป็นครั้งแรกก็ขอให้กดติดตามเด้อค่ะ จะได้เห็นตัวเลข คนที่เห็นครั้งแรกก็ขอให้เข้าเลยค่ะ ให้ตัวเลขมันเข้า ให้พี่ให้น้องสมมักสมผลเนาะค่ะ ให้สมใจปรารถนาที่อยากถืกอยากได้เงินค่ะ ก็ขอให้ได้เงินมาไวๆ ค่ะ มื้อนี้รูดไปเลยตั้งแต่น้อยแรกให้พี่น้องได้ครบจบขบวนทุกสูตรทุกน้อยเลยเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เอาค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะที่เข้ารับชมรับเบิ่ง แล้วก็ขอขอบพระคุณพ่อที่นำตัวเลขมาให้พ่อเสริฐเนาะค่ะ พ่อเสริฐที่มีใจแบ่งปันมาให้จินตนาได้ลงในช่องในมื้อนี้ ขอบคุณหลายๆ ค่ะพ่อค่ะ ขอให้สุขภาพแข็งแรง และคุณผู้ชมทุกท่านขอให้สุขภาพแข็งแรง ขอให้มีเงินหมานๆ ปังๆ จากความหวังในสิ่งนี้เด้อค่ะ สาธุค่ะ